สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saowanee Fashion นะคะ วันนี้ก็จะมีเทคนิคไอเดียเก๋ๆในการทำแขนเสื้อกันนะคะ จะเป็นเสื้อแขนยาวค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ โดยที่ จะใช้ผ้ากุ๊นนะคะ ทำให้นอกเหนือไปจากแขนเสื้อธรรมดานิดหนึ่ง โดยที่จะกุ๊นที่ ปลายแขนนะคะ แล้วก็ จากด้านล่างจะวัดขึ้นไปด้านบน 8 เซนติเมตร แล้วก็จะทำเป็นรูปหยดน้ำค่ะ แล้วตรงนี้เราก็จะกุ๊นโดยรอบนะคะ ก็จะได้เป็นแขนที่สวยเก๋เลยค่ะ ให้กดรอยออกมานะคะ วัดความยาวของแขนตามต้องการ ปลายแขนก็วัดให้พอดี แล้วก็บวกเพิ่มไปอีก 4 เซนติเมตรนะคะ เพื่อที่จะได้ใส่มือเข้าไปได้ ในส่วนของท้องแขนนะคะ ให้เก็บนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าจะได้กระชับแขนขึ้น แขนจะได้ไม่มีเนื้อผ้าเยอะใต้ท้องแขน เก็บทั้งสองด้านเลยค่ะ สักประมาณเกือบเกือบ1 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ปลายแขน ให้วัดขึ้นมา 8 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ให้โค้งเป็นรูปหยดน้ำค่ะ ก็จะได้เป็นรูปหยดน้ำประมาณนี้นะคะ หรือว่าแล้วแต่ไอเดียของแต่ละคน เขียนไว้ค่ะว่าเป็นชิ้นหน้าเป็นชิ้นหลัง แล้วเราก็ตัดแพทเทิร์นออกมานะคะ ตัดตามที่วาดเลยค่ะ มาดูเมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ มาตัดผ้าทำกันเลยค่ะ ในส่วนของรูปหยดน้ำที่ปลายแขนนะคะ ให้ตัดออกมา จะเป็นหยดน้ำประมาณนี้ค่ะ ตัดให้ขาดออกจากกันนะคะ แล้วก็ให้ตัด ผ้ากุ๊น 3 เซนติเมตร ตัดตามเฉลียงนะคะ กุ๊นให้รอบหยดน้ำ วิธีการกุ๊นนะคะ ให้กุ๊นออกมาจาก ข้างในนะคะ แล้วก็เย็บด้านนอกค่ะ ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่สวยนะคะ เพราะว่าการกุ๊นก็มีหลายแบบ เวลาเสร็จมาดูกันนะคะ เมื่อเย็บหยดน้ำเสร็จนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ให้ใช้เข็มนะคะ เย็บติดกันนิดหนึ่งค่ะที่ริม ของหยดน้ำ แค่พอติดกันค่ะ แล้วก็ใช้ผ้ากุ๊นริมด้านล่างค่ะ โดยที่ว่าเย็บออกมาจาก ด้านในเหมือนกันนะคะ แล้วก็มาเย็บด้านนอก เย็บไปจนให้สุดเลยค่ะ เสร็จแล้วมาดูกันนะคะ แขนเมื่อเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จะออกมาสวยเลยค่ะ ที่หัวแขนก็เย็บรูดนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็น กระปุกไปเข้ากับหัวแขนค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชอบใจกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมติดตามคลิปหน้ากันนะคะ สวัสดีค่ะ